สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆนะคะ พับเหรียญโปรยทานนะคะ จะเป็นเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆนะคะ เพื่อนๆ ใช้ริบบิ้นนิดเดียวเองด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ สวยงามน่ารักมากเลย ริบบิ้นตัวนี้จะเป็นสีพาสเทลเนื้อด้านนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ สวยงามน่ารักมาก ให้ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังแบบนี้ค่ะ ทำไม่ยากนะคะเพื่อนๆ เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นตา TW นะคะ เบอร์ 2 นะคะ จะเป็นแบบเนื้อด้านค่ะ แบบนี้นะ กรรไกร ไม้บรรทัด เหรียญบาทค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นทั้งหมด 4 เส้นนะคะเพื่อนๆ ความยาวนะคะ 30 เซนค่ะ แล้วเรานะคะจะทำการนะคะตัดปลายแหลมนะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะจับปลายด้านหนึ่งให้เสมอกันนะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราจะพับลงมาค่ะ 10 เซนค่ะ พับแบบนี้นะคะ 10 เซนนะคะ จุดที่เราพับนะคะ เราจะกดบีบให้เป็นรอยเลยค่ะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราจะมาขึ้นฐาน4นะคะ วาง3เส้นไว้ก่อน ถือเส้นที่1ไว้นะคะ โดยที่เราจะให้เส้นสั้นอยู่ด้านบนนะคะ เพื่อนๆ เส้นสั้นอยู่ด้านบนนะ ทั้ง4เส้นด้วยนะ เส้นที่2ค่ะ นำมาคล้องเส้นที่1เลยค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นที่3ค่ะ นำมาคล้องจากด้านล่างขึ้นด้านบนเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นที่4ค่ะ เราจะมาสอดผ่านช่องของเส้นที่1นะคะ ให้ออกมาด้านหน้า นี้นะ ออกมาด้านหน้านะ เสร็จแล้วนำปลายของเส้นที่3นะคะวกออกมาเลยค่ะ แล้วดันเส้นที่4กลับเข้าไปให้ชิดนะคะ พร้อมกับดึงเส้นที่1ลงมาค่ะ แล้วดึงให้กระชับอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อมาค่ะ เอาเหรียญบาทมาวางเลย นะ แบบนี้ค่ะ แล้วนะคะ เราจะทำการล็อกเหรียญนะคะ โดยใช้เส้นสั้นทั้ง4มุมนะคะ เราจะเริ่มจากทางด้านขวาก่อน พับมาทางด้านซ้ายค่ะ แบบนี้ค่ะ ข้างล่างค่ะ พับขึ้นด้านบน ด้านซ้าย พับมาทางด้านขวา ด้านบนนะคะ เวลาเราพับนะคะ เราจะมาสอดณจุดนี้นะคะ แล้วกดบีบให้กระชับค่ะ จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะพลิกกลับด้านค่ะ แล้วทำการนะคะล็อกเก็บปลายเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะคะล็อกเก็บปลายริบบิ้นนะคะ พับสอดเก็บเลยค่ะ กดบีบให้เป็นรอยนะคะแบบนี้นะ หมุนค่ะริบบิ้นด้านบนเส้นสั้นนะคะพับสอดเก็บเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะเส้นต่อไปค่ะริบบิ้นด้านบนนะคะเส้นสั้นค่ะ กดบีบเล็กน้อยได้นะคะ เส้นสุดท้ายค่ะพับสอดเก็บเลยค่ะ เราก็จะได้ออกมาแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆกดบีบให้กระชับอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะพลิกกลับด้านค่ะ เราจะทำขั้นตอนต่อไปนะคะโดยที่เราจะเริ่มจากทางด้านขวาก่อนนะคะเพื่อนๆ เราจะใช้ริบบิ้นด้านขวา แล้วบิดลงด้านล่างค่ะ แล้วโค้งปลายริบบิ้นขึ้นด้านบน นะคะ เสร็จแล้วเราจะโค้งปลายริบบิ้นลงมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อสอดนะคะ แล้วมาสอดณจุดนี้นะ เข้ามาสอดณจุดนี้นะคะแบบนี้นะคะ ทำให้ดูใหม่นะคะ ริบบิ้นด้านขวา แล้วบิดลงด้านล่างค่ะ แล้วโค้งปลายริบบิ้นขึ้นด้านบน นะคะ เสร็จแล้วเราจะโค้งปลายริบบิ้นลงมาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อสอดนะคะ ตรงนี้ค่ะ สอดแล้วเราค่อยๆดึงนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะเราก็จะได้ริบบิ้นออกมาเป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วหมุนมาทางซ้ายนะคะ ใช้ริบบิ้นด้านขวานะคะเส้นล่าง จับบิดลงด้านล่างค่ะ โค้งปลายริบบิ้นขึ้นด้านบนนะคะ เสร็จแล้วปลายริบบิ้นลงโค้งลงด้านล่างอีกครั้งหนึ่ง แล้วสอดค่ะ ค่อยๆดึงนะคะให้กระชับนะคะ จะได้แบบนี้นะเส้นที่2แล้วนะคะ หมุนมาทางซ้ายค่ะเราจะใช้ริบบิ้นทางด้านขวาเส้นล่าง บิดริบบิ้นลงด้านล่างค่ะ โค้งปลายริบบิ้นขึ้นด้านบนนะคะ แล้วก็นำปลายริบบิ้นโค้งลงด้านล่างอีกครั้งหนึ่งแล้วสอดค่ะ ค่อยๆดึงค่ะ จะได้แบบนี้นะ หมุนนะคะ เส้นสุดท้ายค่ะริบบิ้นด้านขวานะคะเส้นล่าง เราจะบิดริบบิ้นลงด้านล่างค่ะ โค้งปลายขึ้นด้านบน เสร็จแล้วปลายริบบิ้นเราโค้งลงด้านล่างอีกครั้งหนึ่งแล้วสอดค่ะ ค่อยๆดึงให้กระชับเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราได้แบบนี้แล้วนะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นด้านบนนะคะ ต่อไปนะคะ เราใช้ริบบิ้นด้านบน เราจะจับริบบิ้นด้านบน บิดมาทางด้านหน้าให้ปลายมาทางซ้าย แล้ววกมาด้านหลัง ลักษณะนี้นะคะ เอาใหม่นะคะ ริบบิ้นด้านบน เราจะจับมาทางซ้าย แล้ววกมาทางด้านหลัง แบบนี้นะ นิ้วชี้กดประคองไว้ค่ะ ปลายริบบิ้นเราจะพับลงไปด้านหลังแบบนี้นะ แล้วนำมาสอดนะคะในช่องนี้นะคะ เวลาสอดในช่องนี้ริบบิ้นจะทะลุออกมาตรงกลาง แล้วทะลุออกมาด้านล่าง เดี๋ยวเรานะคะจะใช้ริบบิ้นสีชมพูนะคะ มาแทนสีเขียวตัวนี้นะคะ การสอดนะคะ จะสอดให้ดูว่าเวลาเราสอดเราจะสอดในช่องนะคะ ใต้ริบบิ้นตรงกลางตรงนี้นะคะ พอเราสอดไปแล้วริบบิ้นจะออกมาตรงกลางเห็นไหมคะ สอดแล้วริบบิ้นก็จะทะลุค่อยๆทะลุลงด้านล่าง ปลายริบบิ้นก็จะออกมาทางด้านล่างนะคะ จะเป็นการสอดลักษณะนี้นะคะ ใหม่นะคะ ริบบิ้นด้านบน เราจะหมุนมาทางด้านซ้ายแบบนี้ค่ะ แล้วหมุนกลับวกมาด้านขวา แบบนี้นะคะ หมุนวนกลับมาด้านขวา นิ้วชี้นะคะ มือซ้ายกดประคองไว้ ปลายริบบิ้นพับลงด้านหลังค่ะ แล้วนำมาสอดนะคะ จุดที่บอกเมื่อสักครู่นะคะ เราจะค่อยๆสอดตรงกลางนะคะ แล้วค่อยๆดันลงไปข้างล่าง ปลายจะออกมาทางด้านล่างนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ด้านนี้นะ แล้วค่อยๆดึงค่ะ จับตกแต่งได้นะคะ เวลาเราดึงแต่เราไม่ดึงแน่นสุดทีเดียวนะคะ จะให้ออกมาประมาณนี้พอนะคะ หมุนมาทางซ้ายค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นด้านบน จับพลิกมาทางด้านซ้าย แล้ววนมาทางด้านหลังแบบนี้ค่ะ นิ้วชี้ซ้ายกดประคองไว้ ปลายริบบิ้นเราจะพับไปทางด้านหลังนะคะ แล้วสอดค่ะ สอดเข้าไปตรงกลางเลยค่ะ ที่เมื่อกี้นี้แนะนำให้ดูนะคะ ริบบิ้นจะออกมาทางด้านล่าง แล้วค่อยๆดึง ตรงนี้เราจับตกแต่งได้ แล้วดึงนะคะ ให้พอกระชับนะคะ จะได้แบบนี้นะ หมุนทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นเส้นบนนะคะ ต่อไปริบบิ้นเส้นบน พลิกไปทางด้านซ้าย แล้ววนกลับมาด้านหลังเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ นิ้วชี้ซ้ายประคองไว้ ปลายริบบิ้นพลิกลงไปด้านหลังค่ะ แล้วสอดนะคะ จุดที่บอกนะ เส้นที่3เนี่ยอาจจะยากนิดนึงเพราะมีกลีบตรงนี้นะคะมันดันอยู่ต้องค่อยๆดันลงมานิดนึง ก็จะได้แบบนี้นะ หมุนค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะริบบิ้นด้านบน เราจะพลิกไปทางด้านซ้ายแล้ววนมาทางด้านหลังให้มาปลายชี้มาทางขวาแบบนี้นะ ปลายริบบิ้นพับลงด้านหลังค่ะแล้วสอดค่ะ3กับ4เนี่ยเส้นที่3กับเส้นที่4มันจะมีกลีบตรงนี้อยู่อาจจะดันยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะติดตรงนี้นิดนึงต้องค่อยๆดันนะคะ ตอนนี้เราได้ออกมาแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านเลยค่ะ แล้วทำการนะคะเก็บปลายทั้ง4เส้นค่ะ เราจะพับสอดเก็บปลายเลยค่ะ แบบนี้นะแล้วก็กดบีบตรงสันนิดนึงเพื่อกันริบบิ้นสไลด์ค่ะ หมุนทางซ้าย พับสอดเก็บเลยค่ะ หมุนนะคะ พับสอดเก็บเราจะทำแบบนี้ทั้ง4เส้นเลยค่ะ กดบีบนิดนึง เส้นสุดท้ายค่ะริบบิ้นทางด้านขวาพับสอดเก็บเลยค่ะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วพอเราได้แบบนี้แล้วเราจะตัดริบบิ้นเลยนะคะปลายริบบิ้นจะมีอยู่2เส้นนะคะเราตัดออกพร้อมกันเลยค่ะ ค่อยๆตัดด้วยความระมัดระวังนะคะ ระวังไปโดนกลีบด้านล่าง เราก็จะได้นะคะริบบิ้นเหรียญโปรยทานนะคะสวยงามมากเลยนะพับแบบง่ายๆนะคะเพื่อนๆทำไม่ยากเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ สวยงามน่ารักมากเลย ริบบิ้นตัวนี้จะเป็นสีพาสเทลเนื้อด้านนะคะ สวยน่ารักมาก ทำไม่ยากนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ